ประเภทร้อยปอนด์ร้อนวิชา อะไรทำนองนั้นนะครับ
นี่ครับ พิกัดนี่เวทนี่ก็มีไนจีเรียมีฮองลีนะ
นี่ครับ
สิบแสน สามเชิงสิบแสนนี่ก็โตโตหนีเพื่อนไปแล้ว หรือแม้กระทั่งยอดพีภพเนี่ย ยังยังส่องส่องอยู่ครับ
ครับ
นี่ครับ บน
น้องระเวียง จะอม เขตใกล้ๆชะอมทับช้างนะครับ
ถ้างานเสียตั้นพี่ก้องไปนะถ้างานเจ๊พึ่งผมจะไป ขวาดึง อ่ะขวากับขวาพี่ก้อง ทีซ้าย
จังหวะของใครจะดีกว่าใครเนี่ยครับ
แดงเพชรตะเคียนน้ำเงิน เมฆขลาครับ เสียบซ้าย
ดูครับ จอมดื้อยาอยู่แล้วครับ เมฆขลา
นี่ครับดื้อบนสังเวียนดื้อแล้วดีได้ดีนะคุณก้อง
ครับ
ข้างล่างอย่าดื้อเอาขวาไป เริ่มเราใจเราใจแล้วครับ มาถูกคู่สันตรงกลางไต่นกกีอาจารย์จุ สาดไปครับสามทีผู้ประกบ ดูครับนัดไว้
สร้างจังหวะกันอยู่ครับ
นี่ครับ
กดคอแล้วเสียบโอ้ยแหม เมฆขลาเดิมเดินเข้าหาแล้วครับ เพชรตะเคียนรอจังหวะ โอ้ รอนานคิดนานโดนเลยครับ
ขวาไป บีดออกมา เมฆขลาเดินเข้าหาครับประเภทจอมลงทุน ขวาไปทีหนึ่งเมฆขลา
โอ้ย
เออนี่ครับ หมัดขวามาติดซ้ายของเพชรตะเคียนครับ เสียบซ้ายมาโต้ขวาคืน ขวาไป โอ้โหขวาไปนี้ดังเชียร์เลย เล่นเอาไตน้องกีนี่ซีดซีด
โอน
ดูขยาวเปิดฝาได้ไหมคุณก้อง
เหนียวยังไม่ได้ฝายังไม่เปิดครับ
ดูครับ
โอ้ยอ่ามันเลย
มาแลกกัน
อ่าอย่างนี้ดีครับ ลันดูแกมาแล้วดูกันมันหมดยุคหมดสมัยครับบูอย่างเดียว
ต้องแซบูขวาไปคืน ขยับขยับ จิ้มขวาวางขวาไปดูครับ
ต้องอย่างนี้ครับต้องอย่างนี้ ตรงนี้เมืองเพชรตะเคียน เมฆขลาดันเข้าเชือกกดมาเสียบ เอาละ นายมาเราก็ไปนายให้เราก็คืนโหนมาแล้ววางแข้งซ้ายซ้ายมาขวาคืน เพชรตะเคียนคืนเข่าขวาใช้โครง ดูลูกโหนครับ เออ ต่างคนช็อตนี้ต่างคนต่างได้ต่างคน ต่างโดนแล้วครับ แข้ง เพชรตะเคียนเมฆลาโหน เพชรตะเคียนตีเข่าขวาใช้โครงแต่ว่าแข้งนี้ครับเพชรตะเคียนเสียบด้วยเข่าซ้าย เติมแข้งขวาเสียบเข่าซ้ายนำล่องไปก่อนเสียบเข่ายอดอกล็อกแล้วกดขึ้นเข่าซ้าย ล็อก กดเริ่มไม่ลงครับ
ดูครับยกสุดท้ายแล้วนะครับ เดินเข้าหาเมฆลาโอ้โหหมัดมาครับ ปีเร่งกองรัว
เออ
เอาแข้งขวาไปทีหนึ่ง นี่ครับ
ทุกอย่างเก็บพับใส่กระเป๋ามาตรงนี้ครับหมัดรุ่นรุ่น ยิงมาก็เป็นปลายปลายหมัด มันยังไม่ได้
เร่งกองรัวนะครับ ยกสุดท้าย
ก็ถือทำหน้าที่
เชิญท่านผอ.อำนาจบุตร